Bo to tom tom lele lulu mayang.
พี่มันเอานาฬิกามาเปล่า
ไม่ได้เอาอะไรมาแค่อย่าง
นักวิ่งบ้าบอ ตีห้า ยี่ห้าตอนนี้
เกมฮะ
ตีห้ายี่สิบห้า จะเริ่มวิ่งตรงไหนอ่ะพี่บอลจะ
ก็วิ่งเลย
แล้วจะวิ่งกี่นาที วันแรกอ่ะ
คำตอบมันยากอ่ะ
เอ้า ไม่มีกำหนดอะไรสักอย่าง
ก็ไม่มีว่าอยู่ที่เราอยู่ที่ว่าเราจะไหวหรือเปล่า
บ้าปะเนี่ย เอ้า โอ้โห เอาความไหวอย่างเดียวเลยเหรอไม่มีเป้าหมายเลยเหรอว่าแบบจะไปให้ถึงวันแรกกี่นาทีเขาวิ่งกันอย่างนี้นะเขากำหนดกันอย่างนี้
เออ อ้าว
เอาถ้าเกิดพี่วันไม่ไหวแค่ตรงเนี้ยก็คือกลับบ้านนะหรอมันไม่ใช่
เออ
เว้ยมันต้องมีการตั้งว่าแบบวันนี้จะกี่นาทีหรือจะกี่โล บ้าปะเนี่ย
อันนั้นอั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 นนั้นนะเขาซ้อมแบบคนเป็นอันอันนี้ซ้อมแบบคนไม่เป็นหรอก ไปดูนะว่า
รำคาญ
<laughs> เดี๋ยว
เหนื่อย
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวจะ
ได้วิ่งปะเนี่ย
ก็นี่ไง
ก็ก็คือวิ่งไปเลยแล้วกันเนาะถ้างั้นอะ
เอองงว่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ
งงเลยนะก็ไม่รู้
ไม่เข้าใจเยอะจริง
อ่าไปดิ
ๆเดี๋ยวผมไม่ถ่าย
เมื่อเมื่อกี้ก็ถ่ายหน้าบ้านไปแล้ว
ไปทางไหนเลี้ยวไปทางไหน
ไม่รู้ไงก็เลยที่ถามเนี่ย
ไม่เลี้ยว
เนี่ยมันก็มาเป็นอย่างเงี้ยน่ะเห็นปะ
ไปทางนี้
โคตรมั่วเลย พี่มันไม่วิ่งบนฟุตบาทเหรอ วิ่งกลางถนนแล้วเฮ้ยมันน่ากลัว
ไม่มีรถหรอก เราวิ่งถนน
ต้องไลฟ์สดปะ
จริงๆเลยถ้าไลฟ์สดได้มันไลฟ์สดได้ไม่ใช่เหรอ ฮะ
ไลฟ์สดในนั้นได้
มันไลฟ์สดในนี้ก็ได้
ไม่เคยทำเลย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา ไป ไปทางเกาะลอย
อ๋อ
แล้วก็ คือไม่คือไม่ได้ไปถึงเกาะลอยหรอกนะ
อ๋อไม่ไม่ต้องถึงสนามไอ้สวนสาธารณะใช่ปะ
ไปถึง ก็เดี๋ยวเนี่ยแล้วก็เลี้ยวขึ้นนี่ก็กลับบ้าน
<laughs> อุ้ยยังร้านยังไม่เปิดกันเลยเหรอ เนี่ยให้มันแวะกินโจ๊กป่ะล่ะ
โจ๊กปิด มันวิ่งแค่นี้มันได้มัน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 ได้ประโยชน์หรอ
<laughs> ไม่ มันดูเหมือนไม่ได้วิ่งเลยอะ แต่อย่างว่ามันวิ่ง มันไม่มีที่วิ่งเร็ว ฟ้ายังมืดอยู่เลยอ่ะ
อันนี้ก็
ไปทางไหนสรุปอ่ะ
ถ้าอาเลี้ยวนี่เมื่อจะไปศรีราชานคร
เออ ระวังรถ
เราอยู่เลนนี้ แล้วขึ้นไปนี่ปะล่ะ
ยังไงก็ได้
เหนื่อยแล้วอะ
<laughs> เพิ่งมาสองกระแม่
นี่วัน
ว่าบอ
วันที่หนึ่ง ของการซ้อม เออก็ได้ แล้วปกติอ่ะเขาต้องซ้อมกันยังไงอ่ะ
เขาก็วิ่งยาวไง ปกติเขาจะกำหนดว่า จะวิ่งกี่นาที
ของแต่ละวันน่ะเหรอ
เออ
งั้นเราฉีก ฉีก
<laughs> เสียงดังเนี่ย
เรา
เขายังไม่ตื่นกันเลย
เราไม่ต้องกำหนดเว้ย
อ่ะเออยังวิ่งต่อปะ
วิ่งดิ
เออดิ
ก็ วิ่งไปนี่มันออกออกถนนใหญ่ อ๋อ นี่ก็ ยังไม่มีร้านไหนปิดเอ้ย มันไม่มีร้านไหนเปิด เลยวิ่งมาเส้น ศรีราชานคร
นี่เขาเรียกศรีราชานครเนาะ
ใช่แต่ไม่รู้ซอยอะไร
<laughs> นี่คนศรีราชาจริง
มันมีหาดใหญ่อยู่
เออ
แต่ว่าไม่ยังไม่เคยไปกิน
ร้านหาดใหญ่ติ่มซำ
โนรับพูด
เราสามารถวิ่งกลางถนนขนาดนี้ได้เลยเหรอวะ <laughs> เฮ้ยเออ <laughs> ตลกเลย ไปไหนวะน่ะ
รถมา
จริงๆมันต้องวิ่งริมซ้ายว่ะหนูว่า ต้องวิ่งบนฟุตบาท
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่เป็นที่ตรงนี้
พี่วัน แป๊บนึง เชือกรองเท้าหลุด
พี่ไม่เข้าใจว่า ทำไมเวลาวิ่งอะ แล้วมันต้องคันวะ
เออบางคนวิ่งแล้วเขาคัน
อันนี้มันเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง
เออมันเปลี่ยนแบบไอ้นี่ไม่ได้อะ มันเปลี่ยนแบบปุ๊บปั๊บไม่ได้ งง
ผ่าน
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
อัต อัตรามอ ยังไม่เคยมาเลย
อะไรวะนะ
ก็เนี่ยวิ่งมา ออกจากบ้านใช่ป่ะแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวามาแล้วก็ เลี้ยวขวาอีกที ก็
<laughs> อัตละมอ
มาแถวนี้แหละ ไม่รู้เขาให้ ถอดแมสหรือยังนะแต่ถอดแล้ว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว นี่ไง
ถ้าไม่ถอดมันวิ่งไม่ได้ไง
เดี๋ยวเรา
เออ
เดี๋ยวเรา
แล้วนี่จะไปทางไหนต่อ
ตรง ตรงไปเลยแล้วกัน ผ่านโรงพยาบาลพญาไท
นี่ข้างหน้าก็เป็นโรงพยาบาลพญาไท แล้วนี่มันจะไป ไปไหนต่อ
ก็ไปทางนี้ไง
เออ
นี่ไงอเมซอนร้านเนี้ยใช่ป่ะ
เออ
ก็สั่งทุกทุกวันอ่ะ
อ๋อคือเจ้านี้เหรอที่เราสั่งอ่ะ
เออ
สั่งไลน์แมนอ่ะ
อืม
ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว ถ้าออกไปนี่คือถนนใหญ่นะ <laughs> ตรงนี้โรบินสันนี่ไง
ก็มีให้เลือกว่าจะเลี้ยวขวากับ
เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ฟิตเนสไง
โห
ฟิตเนสอะไรวะ
ไม่ได้มานานถึงขนาดมีฟิตเนส
ฟิตเนสไลฟ์อ่ะเนี่ยมาทางนี้ก็ได้
ใหญ่มาเริ่มเลย ทางนี้คือ จะทะลุไปตรง ทะลุไปเกาะลอยได้ใช่ป่ะตรงเนี้ย
ใช่
ยังไม่กิโลหนึ่งเลย
เหนื่อยแล้วอ่ะ
<laughs> แล้วจะลงสี่สิบสอง
วันที่หนึ่ง ลานจอดรถ
อ๋ออันนี้มันเป็นลานจอดรถของโรงพยาบาลอ่ะ
ใช่
เออเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เหนื่อยวะ
เหนื่อย
ฝนจะตกก็ไม่รู้
เออมามืดเลย รถมาด้วยต้องหลบหลบ
งั้นมันก็ไม่ได้เห็นบรรยากาศข้างๆ
เออ อันนี้ก็เป็นลานจอดอีกที่หนึ่งอะเนาะ
ก็ วันแรกก็วิ่งไป หน่อยนึง
ไม่ถึงโลเลย
เดิน เดินไป เยอะ
เนี่ยเพิ่งครบโลไป
ไปทางนี้ต่อ
ต้องระวังรถนะตรงนี้ แยกไปไหน <laughs> อะไรวะ ตรงนี้มันไปทะลุไหนตรงนี้ ตรงนี้มันไม่ได้ทะลุกับรอยนี่ ตรงนี้คืออะไรพี่บอล
ที่มันจะไอ้โรงโรงเรียนไง
อธิบายดิ อันนี้คือรั้วโรงเรียนเหรอ ใช่เปล่า
รถมาใช่
โรงเรียนบ้านสีอะเหรอ ตรงนี้เป็นโรงแรม ผ่านโรงแรมคันตาลีด้วย เนี่ยพี่อันเขาเปิด
อืม คัน วันแรกที่จะคัน
ใช่ป่าวะ
ทำไมมันคันวะ
ไม่มีคนวิ่งแหละพี่บอล
เหรอ
ก็ดูดี
เออเขาไม่วิ่งกันหรอ
โรงเรียนบ้านสีเงียบมาก เฮ้ยเรามาวิ่งก็ได้เนาะ
อ่ะ แต่ตอนนี้คันมาก
อะไรวะเนี่ย
เหมือนวันนั้นน่ะ
คันเพราะมันสีกับผ้าเปล่าวะ
ไม่ไม่ใช่หรอกมันคันทั้งตัวเลย เหมือนตอนนั้นที่พี่ที่วิ่ง ที่ไปวิ่งสี่สิบสองอ่ะ
อืม
ก็วิ่งไปได้แป๊บหนึ่งก็คัน
เหรอ
เออทำไมไม่รู้
เป็นเพราะอะไรวะ แต่เขามีมีคนมาอธิบายเรื่องคันอยู่นะ
ว่า จริงไหมเนี่ย
<laughs> จริงต้องไปอ่านหนูจำไม่ได้ว่าเป็น
เพราะอะไร
เหนื่อย ตรงนี้คือตรงไหนวะ
คอนโดเยอะมาก
เออคอนโดอย่างเยอะ
เราก็ไปทางนี้
เอาเหรอ <laughs> กลับแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอ
ก็เส้นวันแรก
โอ้โห โคตรน้อยเลย ยังไม่ถึงสองโลเลย
วัน วันนี้วันแรกนะ ก็ วอร์ม วอร์มเบาๆ
เคฟราชาแล้ว
ไป
นะ
เราเลี้ยวเลี้ยวที่นี่
มาทางชิดซ้าย
เหนื่อยเหรอ
อะไรวะเนาะ
ทำแล้ว
ระวังรถนะ อันนี้เขาเรียกซอยอะไร ใช่ซอยไปรษณีย์ปะ
น่าน่าน่าจะใช่
เฮ้ยไม่เออไม่ใช่เว้ย จำผิด
ซอย ข้างบ้านนายอำเภอ ใช่ใช่ไหม
เออใช่ อันนี้เป็นร้านเลยเนาะ ร่มรื่นเลยอะ
เออ ก็ ร้านค้าแถวศรีชาก็ ไม่ต้องมาถามนะ
<laughs> ไม่รู้จัก
ไม่ไม่เคยมากิน
อ๋อนี่ไงมันทะลุเกาะลอย
เออ นี่ไง
สวนสาธารณะได้
ริมทะเลนี่ก็จะ คอนโดเยอะ อันนี้ก็บ้านในอำเภอ
เอออันนี้ก็น่าจะเป็น อพาร์ตเมนต์ป่ะ โอ้โหไม่ได้มานานอะ
เมื่อก่อนไม่มี
เมื่อก่อนไม่มีเนาะ
อืม
เจ๋งว่ะ จะสองโลแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่ วันแรกก็ เบาๆแค่นี้ แล้วเดี๋ยววิ่งกลับ
<laughs> จริงปะเนี่ย
วิ่งกลับ
ไม่ให้ไม่ไปตรงนู้นเหรอ
ตรงนู้นเดี๋ยววันที่สองที่สามที่ มีอีกตั้งร้อยกว่าวัน กว่า กว่าจะถึงวัน สี่สิบสอง เราก็จะพา ซ้อมแบบมั่ว
<laughs> ใช่อุ้ยนี่ไงเขาเลิก
ๆเออ นี่ไง
เขามีคนวิ่งอยู่ใน
ใช่
ในสวนเยอะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายแล้วเราก็ ตรงไปเรื่อยๆ ไป go
เนี่ยโอ๊กวูด
ไหน
เนี่ย
เออ
พี่อนจะเข้าไหน
นี่
อ๋อตรงไปเหรอ
ใช่โอ้เห็นในรูปโรงแรมเริ่มเลย
โคตรใหญ่เลย
นะ
เออ
อันนี้ก็เป็น
สูงปี๊ดเลย โอ้
เมื่อก่อนเป็นกัตโต้เนี่ยมันก็ปิดปิดไปแล้ว
โควิดด้วยป่ะไม่รู้ เนี่ยพี่วันร้านเนี่ยเขาบอกอร่อยนะ
ไหน
เนี่ยคอมมอนรูมอ่ะ
อ้าวเหรอ
เออติด
เขามี ไลน์แมนปะ
ติดชาร์จ <laughs> ติด
เหรอ
เออ
เฮ้ยก็ต้องเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองสั่งไลน์แมนไปกินเด็
มีป่ะไม่รู้มีเลยอยู่แล้วล่ะมั้งนะร้านพวกนี้
ต้องลอง
โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
นี่เขาก็เริ่มมาตั้งร้านแล้วนะ
ใช่
กี่โมงแล้วนะ หกโมง
ก็ร้านขายผลไม้
เออ
ได้เหงื่อเหมือนกันนะ
เออ จะสองโลแล้ว อันนี้คือกลับบ้านแล้วเหรอ
ใช่ แล้วก็เลี้ยวซ้าย
โอ้ย วิ่งยังไม่ทันร้านหมูปิ้งตรงนั้นยังไม่ขายเลย
ตรงไหน
เดินไปก่อน รถระวังเดี๋ยว หมูปิ้งตรงเกาะลอยอ่ะปกติเขาจะมาขาย เขาเลี้ยว
เฮ้อ เหนื่อย
อืม
นี่ร้าน ร้านคุยเปิดเร็วมากใช่ไหมเนี่ยร้านนี้อร่อย
เออใช่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหรอ
เออ เนี่ยร้านร้านเนี้ยร้าน ร้านดั้งเดิมอ่ะแต่เขาแบบขายเออร้าน คุย
เออแต่ก่อนเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่
เป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยเห็นโลโก้
จริงวะเนี่ย
<laughs> จริง
ไปกลับ
เฮ้ยร้านเปิดใหม่เพียบเลยไม่รู้จักเลย
เออ
นี่ร้านอะไรอ่ะ
ท้องสอง
อ๋อ ขายหมูสดอะเหรอ
เปิดเร็ว
เออมันก็เหมือนตลาดแต่แหละ ต้องเปิดเร็ว เฮ้ยวันนี้มันเหมือนไม่มีลมเลยเนาะ ร้อนอะ ระวังรถ อ๋อ
ฮ่า โอ้กลิ่น
<laughs> กลิ่นอโรมา
กลิ่นกลิ่นขยะก็จะ อบอวนนิดนึง
กลิ่นมาจากตรงไหนวะ
ก็ตอนเช้าเขาจะเก็บขยะไง
จะเก็บขยะเออมันจะมีน้
โอ้ เหนื่อย
ำนี่คือแค่สองโลเองอะ
ขาดอีกสี่สิบไง
<laughs>
เราก็ไม่รู้ว่า
นี่ก็จะเป็นวัดลาด
ใช่
เราไม่เราไม่ต้องเราไม่ต้องใส่บาตรเหรอ
วัดได้
<laughs> <laughs>
ก็
เฮ้ย
ไม่รู้ว่า วิธีซ้อมที่ ถูกต้องเป็นยังไง
<laughs>
แต่เราก็จะ
แต่เขาคงวิ่งเยอะกว่านี้ <laughs> อ๋อ
วันวันที่หนึ่งก็ประมาณวันแรกก็ประมาณสองโลกว่า
วันแรก โอ้โห
ก็ เราก็จะมั่วๆไปเงี้ยนะดูที่ว่า สิ้นสุด เมื่อวันแข่งจริงจะรอดไหม ไป
<laughs> ถึงบ้านแล้ว สองโลสี่สิบห้า
เฮ้ย
สองโลกับสี่ร้อยห้าสิบเมตร
ก็ อันนี้ก็พอ
กดนะหนูกด stop เลยนะอืม
อืมพอแค่นี้ สำหรับวันที่หนึ่ง แค่แค่วันที่หนึ่งก็เหนื่อยแล้ว